สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้มาพบกับคุณครูเอเช่นเคย ในวิชาหน้าที่พลเมือง วันนี้เรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 5 แตกต่างคือเรื่องธรรมดา ก่อนอื่นนักเรียนหยิบหนังสือหน้าที่พลเมืองขึ้นมาก่อนนะลูก แล้วเปิดหนังสือไปที่หน้า 66 หน่วยการเรียนรู้ที่ 5 แตกต่างคือเรื่องธรรมดา นักเรียนเรียนไปแล้วหนึ่งหัวข้อใช่ไหมลูกก็คือ ความเหมือนและความแตกต่างระหว่างบุคคล วันนี้คุณครูจะขึ้นหัวข้อที่ 2 นะลูก ก็คือความขัดแย้งในห้องเรียนและการแก้ปัญหาโดยสันติวิธี หัวข้อที่ 2 ความขัดแย้งในห้องเรียนและการแก้ปัญหาโดยสันติวิธี นักเรียนจะต้องมารู้ความหมายของคำว่าความขัดแย้งก่อนนะลูก ความขัดแย้งหมายถึงความไม่ลงรอยกัน ความขัดแย้งเนี้ยเกิดขึ้นได้ทุกสังคมนะลูก ไม่ว่าในบ้านในห้องเรียนหรือในโรงเรียนนะลูก ความขัดแย้งนี้จะแบ่งออกเป็นด้วยกัน2ประเภทด้วยกันก็ได้แก่ 1. ความขัดแย้งจากความคิดนะลูกก็หมายถึง การที่เรามีความคิดที่ไม่ตรงกัน หรือแตกต่างกันนะลูกเหมือนกับภาพสองภาพนี้ลูกสองภาพนี้เขาขัดแย้ง ในด้านความคิดนะลูกเขามีความคิดที่ไม่ตรงกันนะลูก ข้อที่ 2 ความขัดแย้งจากการกระทำก็หมายถึงนะลูก การกระทำที่ไม่ลงรอยกัน การขัดกันหรือการละเมิดสิทธิ์กันนะลูกเหมือนกับภาพสองภาพนี้ลูกสองภาพนี้ก็คือการขัดแย้งจากการกระทำของแต่ละบุคคลนะลูกนะคะ นักเรียนอาจจะสงสัยว่าการละเมิดสิทธินะลูกคืออะไรนะลูกเดี๋ยวคุณครูจะอธิบายให้นักเรียนฟังนะลูก การละเมิดสิทธิผู้อื่นนะลูกเป็นการที่บุคคลใช้เสรีภาพของตนเองเนี่ยมากเกินไปเหมือนกับภาพนี้นะลูกนะคะ ภาพนี้ก็คือการละเมิดสิทธิผู้อื่นนะลูก เป็นการที่บุคคลใช้เสรีภาพของตนเองเนี่ยมากเกินไป หรือเกินขอบเขต จนทำให้ผู้อื่นเนี่ยเกิดความเสียหาย เสียชื่อเสียงนะลูกได้รับผลกระทบจากการกระทำนั้นๆนะลูกไม่ว่าจะเป็นการกระทำโดยเจตนาจงใจหรือประมาทเลินเล่อก็ตามนะลูก นี่คือการละเมิดสิทธิผู้อื่นนะลูกนะคะ คุณครูก็ได้อธิบายความขัดแย้งไปแล้วนะลูกเรามาดูวิธีการแก้ปัญหาความขัดแย้งโดยสันติวิธี การแก้ปัญหาความขัดแย้งโดยสันติวิธี นักเรียนจะต้องมารู้ความหมายของคำว่าสันติวิธีกันก่อนนะลูก สันติวิธีก็หมายถึง วิธีการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งโดยไม่ใช้ความรุนแรงนะลูก เราจะต้องปองดองกัน การปองดองกันก็คือการยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นนะลูก การจัดการความขัดแย้งด้วยวิธี เป็นหนทางที่จะทำให้อยู่ร่วมกันได้อย่างสันติสุขและยั่งยืนนะลูก วิธีการแก้ไขปัญหานะลูกโดยสันติวิธีมีวิธีง่ายๆดังนี้นะลูก นักเรียนมาดูวิธีการแก้ปัญหาโดยสันติวิธีนะลูก มีวิธีการง่ายๆดังนี้ 1. เราจะต้องยอมรับฟังเหตุผลซึ่งกันและกัน 2. ไม่ใช้อารมณ์ในการแก้ปัญหา วิธีการแก้ปัญหาโดยสันติวิธีข้อที่ 3 ก็คือ เคารพให้เกียรติกันและไม่กล่าวว่าร้ายผู้อื่น ข้อที่ 4 รู้จักการให้อภัยพูดจาที่ดีต่อกันนะลูก ถ้าเราทำได้นะลูกเราก็จะอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขนะลูก นักเรียนก็ได้เรียนหัวข้อที่ 2 ไปแล้วลูก ความขัดแย้งในห้องเรียนและการแก้ปัญหาโดยสันติวิธี เรามาทำแบบฝึกหัดกันเลยนะลูก นักเรียนเปิดหนังสือเล่มนี้ไปที่หน้า 67 นะลูก วันนี้เราจะทำแบบฝึกหัดกันต่อนะคะ หน้า 67 นะลูก กิจกรรมที่ 2 ความขัดแย้งในห้องเรียนและการแก้ปัญหาโดยสันติวิธี ข้อที่ 1 ให้นักเรียนโยงเส้นตามเส้นปะนะลูกไปยังภาพที่จะนำไปสู่การแก้ปัญหาความขัดแย้งโดยสันติวิธีนะลูก ตรงกลางนี้ก็คือปองดองสมานฉันท์นะลูก การปองดองสมานฉันท์เราจะต้องรักใคร่กันลูกสามัคคีกัน และจะต้องยอมรับความคิดเห็นของผู้อื่นนะลูก นักเรียนสังเกตภาพนะลูก ภาพไหนลูกปองดองสมานฉันท์ลูกนะคะ นักเรียนสังเกตภาพดีๆนะลูก เรามาเริ่มภาพข้างบนเลยนะลูก ภาพที่ 1 นี้ นะลูก เป็นการปองดองสมานฉันท์กันไหมลูก สังเกตภาพนะลูกนะคะ ภาพที่ 1 นี้ไม่ใช่นะลูก นักเรียนก็ไม่ต้องลากเส้นตามรอยจุดปะนะลูก มาดูภาพที่ 2 นะลูก สังเกตพี่น้อง3คนนะลูกนะคะ 3คนพี่น้องปองดองสมานฉันท์กันไหมลูก ข้อนี้ใช่ไหมลูก ข้อนี้ใช่นะลูก นักเรียนก็ลากเส้นนะลูกตามรอยจุดปะนะลูกแบบนี้นะลูกนะคะ ลากให้ตรงรอยจุดปะนะลูกนะคะ มาดูภาพที่ 3 ภาพที่3นี้เพื่อน นะคะ เป็นเพื่อนกันนะลูก เราจะต้องปองดองสมานฉันท์ไหมลูก รักใคร่สามัคคีกันลูก ใช่ไหมคะ ภาพนี้ใช่นะลูก นักเรียนก็ลากเส้นตามรอยจุดปะเลยนะลูก มาดูภาพที่4 ภาพที่4นี้พี่น้องสองคนแย่ง ของเล่นกันนะลูก ลองดูซิแย่งอะไรกันลูก แย่งตุ๊กตากันใช่ไหมลูก เป็นการปองดองสมานฉันท์ไหมลูก เป็นการรักใคร่กันไหมลูกภาพนี้ ภาพนี้ไม่ใช่นะลูก นักเรียนก็ไม่ต้องลากเส้นนะลูก มาดูภาพที่5นะลูก ภาพที่5นี้ พี่น้อง3คนนะลูกนะคะ ดูสิสังเกตภาพ เป็นการปองดองสมานฉันท์ไหมลูก เป็นไหมคะ ภาพนี้เป็นนะลูก นักเรียนก็ลากเส้นตามรอยจุดปะเลยนะลูก เสร็จแล้วใช่ไหมลูก เรามาทำแบบฝึกหัดข้อที่2กันต่อเลยนะคะ เปิดไปที่หน้า 68 นะลูก ข้อที่2 ให้นักเรียนดูภาพแล้วตอบคำถาม โดยเขียนเครื่องหมายถูกลงในวงกลม หน้าข้อความที่ถูกต้อง 2.1 ให้นักเรียนสังเกตภาพนี้นะลูก ว่าภาพนี้เกิดจากสาเหตุอะไรนะลูก มาดูสาเหตุที่เกิดคือ 1. แย่งของเล่นกันหรือแบ่งของเล่นกันลูก ภาพนี้เกิดจากสาเหตุอะไรลูก ภาพนี้ก็เกิดจากสาเหตุการแย่งของเล่นกันนะลูก เมื่อแย่งของเล่นกันแล้ว ผลกระทบคือข้อไหนลูก ผลกระทบคือกรมที่1เกิดความสงบสุข กรมที่2เกิดความวุ่นวาย นักเรียนคิดว่าเมื่อเราแย่งของเล่นกันแล้วผลกระทบก็คือเกิดความวุ่นวาย แนวทางการแก้ปัญหาโดยสันติวิธี เรามีวิธีการแก้ปัญหาโดยสันติวิธีได้อย่างไรลูก กรมที่1ฟ้องผู้ใหญ่ กรมที่2แบ่งของเล่นให้ นักเรียนคิดว่าแนวทางแก้ปัญหาโดยสันติวิธีก็คือ แบ่งของเล่นให้ 2.2 นักเรียนสังเกตภาพในลูกเกิดจากสาเหตุใดลูกนะคะ ภาพนี้นะลูกนะคะ มาจากสาเหตุอะไรลูก กรมที่1พูดคุยกันใช่ไหมลูก กรมที่2เถียงกัน นักเรียนสังเกตภาพนะลูก สาเหตุจากภาพนี้ก็คือเถียงกันนะลูก เมื่อเถียงกันแล้ว ผลกระทบคือข้อไหนลูก ผลกระทบที่ตามมาคือข้อไหนคะ กรมที่1เกิดความขัดแย้งกัน กรมที่2เกิดความเข้าใจกัน สาเหตุการเถียงกันนะลูก ผลกระทบก็คือ เกิดความขัดแย้งกัน แนวทางในการแก้ปัญหาโดยสันติวิธี เรามีวิธีการแก้ปัญหาโดยสันติวิธีคือข้อไหนลูก กรมที่1ยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น กรมที่2ไม่คุยกัน นักเรียนคิดว่าแนวทางแก้ปัญหาโดยสันติวิธีข้อไหนถูกลูก ข้อที่ถูกต้องก็คือกรมที่1ยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น นักเรียนเปิดไปที่หน้า 69 ข้อที่ 3 ให้นักเรียนยกตัวอย่างปัญหาความขัดแย้งที่เกิดขึ้นระหว่างตนเองกับเพื่อน และเสนอแนวทางแก้ไขปัญหาโดยสันติวิธีแล้วสรุปลงในแผนภาพความคิดนะลูก ตอนนี้นักเรียนเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านนะลูก นักเรียนลองยกตัวอย่างปัญหาความขัดแย้งที่เกิดขึ้นระหว่างตนเองกับพี่หรือน้องก็ได้นะลูกนะคะ เพราะหนูเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านนะลูกนะคะ มาดูตัวอย่างของคุณครูนะลูกนะคะ คุณครูยกตัวอย่างความขัดแย้งที่เกิดขึ้นก็คือ แย่งของเล่นกันนะลูก พี่น้องอาจจะแย่งของเล่นกันใช่ไหมลูก ผลที่เกิดขึ้นเป็นยังไงลูก เมื่อเราแย่งของเล่นกันแล้ว ผลที่เกิดขึ้นก็คือ เราจะทะเลาะกันใช่ไหมลูกนะคะ เมื่อผลที่เกิดขึ้นคือ พี่น้องทะเลาะกันแล้ว เราจะมีแนวทางแก้ปัญหาโดยสันติวิธี โดยวิธีอะไรลูก เราก็จะต้องแบ่งของเล่นกันนะลูก พี่น้องนะลูก เราจะต้องแบ่งกันเล่นนะลูกนะคะ เราจะได้รักใคร่สามัคคีกันนะลูกนะคะ นี่คือตัวอย่างที่คุณครูยกมาให้นักเรียนได้ดูนะลูก นักเรียนจะเขียนปัญหาอะไรก็ได้นะลูก ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นระหว่างพี่น้องนะลูกนะคะ มาดูนะคะกรมล่างนี้นะลูก การแก้ปัญหาความขัดแย้งโดยสันติวิธี แสดงถึงการมีคุณลักษณะของผู้มีวินัยในตนเองด้านใด ดาวที่1ความซื่อสัตย์สุจริต ดาวที่2ยอมรับผลที่เกิดจากการกระทำของตนเอง ข้อไหนลูก ข้อที่ถูกต้องก็คือ ดาวที่2นะลูก เราจะต้องยอมรับผลที่เกิดจากการกระทำของตนเอง ให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกลงไปในดาว หน้าคำตอบที่สรุปความรู้เรื่องความขัดแย้งและการแก้ปัญหาความขัดแย้งโดยสันติวิธีได้ถูกต้องที่นักเรียนเรียนไปในวันนี้นะลูก นักเรียนมาดูดาวที่1 การลดปัญหาความขัดแย้งด้วยการยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นจะทำให้ทุกคนอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข สังคมไม่เกิดความวุ่นวายใช่ไหมลูก หรือดาวที่2การลดปัญหาความขัดแย้งสามารถปฏิบัติได้ด้วยการไม่แสดงความคิดเห็นใดๆ เชื่อฟังและทำตามความคิดเห็นของผู้อื่นเสมอ นักเรียนคิดว่าข้อไหนสรุปถูกต้องลูก ข้อที่สรุปถูกต้องก็คือ ดาวที่1นะลูก การลดปัญหาความขัดแย้งด้วยการยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น จะทำให้ทุกคนเนี่ยอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข สังคมไม่เกิดความวุ่นวายนะลูก วันนี้นักเรียนก็ได้เรียนนะลูกในหน่วยการเรียนรู้ที่5จบไปแล้วนะลูกนะคะ อาทิตย์หน้านะลูกคุณครูก็จะทำแบบทดสอบนะลูกในหน่วยการเรียนรู้ที่5นะลูกในชั่วโมงหน้าที่พลเมืองนะลูกก่อนที่คุณครูจะจบคลิปในวันนี้นะลูกเหมือนเดิม ให้นักเรียนทบทวนบทเรียนอีกหนึ่งครั้งนะลูกนะ นักเรียนจะได้เข้าใจเนื้อหาได้มากยิ่งขึ้นนะลูก แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ